Triumph Tiger 900 รุ่นปี 2025 เป็นรถจักรยานยนต์สายแอดเวนเจอร์จากสหราชอาณาจักรที่ผสมผสานระหว่างสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมและความสบายในการเดินทางไกล โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ 3 สูบเรียง ขนาด 888 ซีซี แบบ DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำให้พละกำลังสูงสุดประมาณ 108 แรงม้า แรงบิด 90 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ 6 สปีดพร้อมระบบคลัตช์แบบ Slip and Assist ทำให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและควบคุมได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะใช้ในเมืองหรือขี่ทางไกล ตัวเฟรมของ Tiger 900 เป็นแบบ Modular Steel Frame ที่แข็งแรงและน้ำหนักเบาระบบกันสะเทือนด้านหน้าใช้โช้คหัวกลับจาก Marzocchi ขนาด 45 มิลลิเมตร และด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวแบบปรับได้ รองรับการขับขี่ได้อย่างมั่นใจทั้งทางเรียบและทางวิบาก ระบบเบรกเป็นของ Brembo Stylema Caliper คู่ด้านหน้าพร้อมดิสเบรกขนาด 320 มิลลิเมตร และด้านหลังดิสเบรกเดี่ยว 255 มิลลิเมตร พร้อม ABS แบบ Cornering ทำงานร่วมกับระบบ IMU ที่วิเคราะห์การเคลื่อนไหวของรถแบบเรียลไทม์ เพิ่มความปลอดภัยในการเข้าโค้ง หน้าจอเรือนไมล์ TFT ขนาด 7 นิ้วแสดงผลแบบสีเต็มรูปแบบสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนควบคุมการโทรเพลงและระบบนำทางผ่านแอป MyTriumph ได้อย่างสะดวกตัวรถมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 6 โหมดได้แก่ Rain, Road, Sport, Off-Road, Off-Road Pro และ Rider Configurable ซึ่งสามารถปรับค่าได้ตามต้องการของผู้ขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบ Cruise Control ระบบ Traction Control แบบปรับระดับได้และ Hill Hold Control สำหรับช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ไฟส่องสว่างรอบคันเป็นแบบ LED พร้อมไฟ Daytime Running Light เพิ่มความปลอดภัยและความสวยงามในทุกสภาพแสง เบาะนั่งสามารถปรับระดับความสูงได้ 2 ระดับเหมาะกับผู้ขี่หลากหลายรูปร่าง ถังน้ำมันจุ 20 ลิตรทำให้สามารถขับขี่ระยะไกลได้โดยไม่ต้องเติมบ่อย สำหรับเวอร์ชัน GT และ Rally ยังมาพร้อมอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมเช่นการ์ดแฮนด์ crash bar และฐานวางสัมภาระ Triumph Tiger 900 ปี 2025 จึงเป็นรถแอดเวนเจอร์ที่พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ทั้งบนถนนและทางฝุ่น ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่โดดเด่นตอบโจทย์ทั้งนักเดินทางและนักขี่สายผจญภัยอย่างแท้จริง